เรื่องแรกเนื่องจากว่าจากที่สื่อนำเสนอกันมาตลอดเลยนะคะ กรณีของชั้น สิบสี่ ค่ะ เมื่อวานนี้เป็นการประชุมเรื่องของการลงมติแพทยสภาใช่ไหมคะ ส่วนวันนี้เนี่ยถ้าตามวาระการเมืองแล้วเนี่ย สิบสาม มิถุนายนศาลได้นัดไต่สวน เป็นการเพียงนัดไต่สวนนะคะท่านผู้ชม แล้วก็วันนี้เนี่ยคุณทักษิณไม่ได้ไปที่ศาลฎีกา ก็จะมีในในฝั่งของคุณทักษิณก็จะเป็นทนายความก็คือคุณวิญญัติชาติมนตรีทีนี้ทีมงานของเราเนี่ยก็ไปดูบรรยากาศที่หน้าศาลฎีกานะคะ แถวคลองหลอดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเลยสื่อของเราลงพื้นที่ไปค่ะ รวมถึงพี่ๆสื่อหลายสำนักเลยนะคะ ก็เรียกว่าปักหลักจับจองพื้นที่ วางขาตั้งกล้องฉายแสงไปที่ศาลฎีกาในวันนี้เลย ทีนี้เนี่ยแต่ว่าศาลเนี่ยเขาก็จะมีจุดที่ให้นักข่าวนะคะได้ได้ยืนรอพบแหล่งข่าวนะคะนี่นะคะอันนี้ทนายวิญญัติชาติมนตรี ซึ่งเป็นทนายความของคุณทักษิณและทนายวิญญัติเองเนี่ยก็บอกก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าวันนี้ยังไงก็ต้องมาแต่คุณทักษิณนั้นไม่ได้มานะคะก็จะเป็นตัวแทนมา ทีเนี้ยในช่วงเช้าเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีมวลชนนะคะมาให้กำลังใจคุณทักษิณอาจจะด้วยทราบด้วยหรือเปล่าว่าคุณทักษิณไม่มานะคะ การรักษาความปลอดภัยก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในแล้วก็นอกเครื่องแบบจากสน.ชนะสงครามมาดูความเรียบร้อย แล้วต่อมาก็อย่างที่เห็นในภาพเลย ทนายวิญญัติชาติมนตรีซึ่งเป็นทนายความของคุณทักษิณก็ มาถึงนะคะแล้วก็ได้รับมอบอำนาจจากคุณทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นอดีตนายกไม่ได้เดินทางมาทนายวิญญัติเปิดเผยว่าในฐานะที่เป็นทนายความแล้วก็เป็นคนที่รับมอบอำนาจก็ต้องมาดูกันว่ากระบวนการพิจารณาคดีหลักๆต่อไปศาลจะกำหนดหรือจะวางแนวทางอย่างไรตอนนี้ยังไม่สามารถให้ในส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆพี่น้องสื่ออยากถามอะไรขอให้เสร็จกระบวนการก่อนอันนี้ให้สัมภาษณ์ก่อนจะเข้าไปฟังนะคะอันนี้ไปฟังเสียงฝั่งของทนายวิญญัติกันหน่อยค่ะ
ผมในฐานะที่เป็นทนายความแล้วก็เป็นผู้รับมอบอำนาจนะครับ ของท่านทักษิณชินวัตรก็มาทำหน้าที่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ที่เราก็จะดูกันว่า กระบวนการพิจารณาคดีหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับ ศาลท่านจะ กำหนด หรือจะวางแนวทางอย่างไรนะครับก็ผมยังไม่สามารถตอบได้ ส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆที่พี่น้องอยากฟังหรืออยากจะถามอะไรเนี่ย ผมขอไว้หลังจากนี้นะครับหลังจากที่ให้เสร็จกระบวนการก่อน เนื่องจากว่าเอ่อเราก็ยังไม่รู้ว่า ข้างในเนี่ยจะมีกระบวนการอย่างไรบ้าง แต่ในฐานะที่เป็นทนายความมาเนี่ยนะครับก็ก็พอคาดเดาได้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกแล้วครับขอให้เป็นหลังจากนี้ดีกว่านะครับ
แต่ว่าอีกนิดนึงหลังจากนี้มีโอกาสที่คุณทักษิณจะมาที่ศาลเองไหมคะ
โอเคนะครับ ผมยังตอบไม่ได้ครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
โอ้วันนี้โดยโดยขั้นตอน
ค่ะนี่ทางท่านทนายวิญญัติก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกันก็พูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนว่าให้ข้อมูลได้ประมาณนี้เนาะเพราะว่าก็เดี๋ยวเข้าไปที่ศาลกันก่อนนะคะ ทีนี้เมื่อกี้เราก็จะเห็นภาพว่ามีคุณนิติธรล้ำเหลือใช่ไหมซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ก็มานะคะอย่างที่บอกกันไปนะคะเอออย่างคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ยเป็นอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์เป็นคนที่ไปยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อขอให้ไต่สวนกรณีดังกล่าวแต่ศาลก็เห็นว่าคุณชาญชัยยังไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีจึงให้ยกคำร้องแต่เมื่อศาลฎีกาเห็นว่าอาจจะมีการบังคับโทษที่ไม่เป็นไปตามหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดนะคะก็เลยมีคำสั่งให้ส่งสำเนาคำร้องไปยังโจทก์อย่างอัยการสูงสุดแล้วก็ปปชแล้วก็คุณทักษิณเป็นจำเลยก็ให้ชี้แจงข้อเท็จจริงคุณชาญชัยนะคะเดี๋ยวก่อนจะฟังเสียงเล่าให้ฟังอย่างนี้คุณชาญชัยก็ออกมาเปิดเผยว่าวันนี้เดี๋ยวจะเข้าไปฟังการไต่สวนถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอยากจะแจ้งให้ศาลทราบทีหลังเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการหาข้อเท็จจริงเพราะตนเนี่ยส่งคำร้องพร้อมข้อเท็จจริงมาให้ศาลเยอะมากก็ต้องรอดูคำสั่งศาลอีกทีเพราะว่า ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาก็มาส่งรายละเอียดคำร้องไว้กับการไต่สวนวันนี้ศาลก็ให้ตนเป็นคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ในขณะที่ผู้ร้องและศาลนำสำนวนของตนมาพิจารณาตนก็อยากจะฟังว่าจะมีการแก้ไขอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณชาญชัยกันค่ะ
รายรายละเอียดที่เราร้องไว้เป็นรายละเอียดที่จะไต่สวนนะครับวันนี้ศาลท่านให้ ให้ผมเป็นคนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ว่าผมขออนุญาตว่ามาฟังในฐานะที่เป็นอดีตผู้ร้องเรื่องนี้แล้วศาลได้เอาสำนวนผมเนี่ยไปให้ทุกท่าน ทั้งตำรวจโจทก์จำเลยเขาไปแก้กันวันนี้มา เราก็อยากจะฟังว่าเขาเขาแก้อะไรกันมา ถ้ามันไม่ตรงบางทีเราจะได้ทำบันทึกใส่ศาลให้ศาลท่านทราบ แต่ท่านท่านคงจะอ่านได้หมดแล้วนะครับ ศาลท่านปรมาจารย์นะ วันนี้ได้ได้ได้เข้ามาทำการศึกษาด้วยว่าคดีนี้คดีประวัติศาสตร์แล้วก็มันไม่ใช่เป็นคดีการเมืองแต่ว่าเป็นคดีของความ การที่ทำให้ กฎหมายกระบวนการยุติธรรมให้เป็นระบบ เข้าสู่ระบบให้มันถูกต้อง บ้านเมืองจะได้มีขื่อมีแปรที่คนเขาไม่ได้มาดูถูกเรา
มีบางฝ่ายเนี่ยพยายามที่จะบอกว่าการบังคับคดีเนี่ยเป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์แต่เพียงฝ่ายเดียวอันนี้เป็นเรื่องไม่ถูกต้องนะครับเป็นเรื่องของฝ่ายบริหารเขาพยายามอธิบายว่างานนี้ศาลไม่เกี่ยวมันจบสิ้นแล้วอันนี้ไม่ถูกต้องนะครับมันเป็นการ บังคับคดีเนี่ยมันจะมีคาบเกี่ยวระหว่าง กรมราชทัณฑ์นะครับเรือนจำแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งคือศาลก็ยังมีอำนาจอยู่นะครับก็ต้องคอยมอนิเตอร์หรือติดตามว่าการบังคับคดีเนี่ยทำได้ถูกต้องหรือเปล่าซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเมื่อมีคุณชาญชัยเนี่ยนะครับพบเห็นว่ายังไม่มีการบังคับคดีอย่างถูกต้องจึงมาร้องตามข้อบังคับที่หกสิบสองนะครับของข้อบังคับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองว่าบุคคลใดที่พบเห็นว่ามีการกระทำผิดระหว่างบังคับคดีเนี่ยสามารถมาร้องต่อศาลได้นะครับเพราะฉะนั้น ขอเคลียร์นิดนึงว่าการบังคับคดีไม่ใช่เป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์แต่เพียงฝ่ายเดียวศาลเนี่ยนะครับยังมีอำนาจอยู่
นี่นะคะก็จะมีทั้ง คุณหมอตุลนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์ด้วยเมื่อกี้ที่เราปล่อยเสียงกันไปต่อเนื่องทั้งสองท่านอย่างคุณหมอตุลเนี่ยก็บอกว่าการบังคับคดีก็เป็นเรื่องของกรมราชทัณฑ์เพียงฝ่ายเดียวก็เป็นเรื่องไม่ถูกต้องเป็นเรื่องของฝ่ายบริหารด้วยในกรณีนี้เมื่อคุณชาญชัยพบเห็นว่ายังไม่มีการบังคับคดีอย่างถูกต้องก็เลยมาร้องเรียนตามข้อบังคับข้อที่หกสิบสองต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะว่าบุคคลใดที่มีการพบเห็นว่ามีการกระทำความผิดระหว่างการบังคับคดี ถ้าเท้าความนิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะซึ่งวันนี้ศาลฎีกาเนี่ยมีการนัดไต่สวนข้อเท็จจริงกรณีของคุณทักษิณชินวัตรนะคะที่ถูกศาลฎีกาพิพากษาจำคุกแต่ จำได้ไหมคะว่าคุณทักษิณมาถึงประเทศไทยก็มีการส่งตัวคุณทักษิณไปพักรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจนั่นเองนะคะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะทีนี้ในฝั่งของเอ่อรัฐบาลค่ะก็คืออาจารย์ชูศักดิ์สิรินินซึ่งก็เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ สื่อก็เจอท่านอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินนะคะก็ได้พูดถึงกรณีที่แพทยสภายืนมติเดิมก็คือลงโทษแพทย์สามท่านนะคะที่เกี่ยวข้องกับการรักษาคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจว่าจะมีผลเกี่ยวกับการพิจารณาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือไม่อาจารย์ชูศักดิ์ผู้ที่ทำเนียบรัฐบาลล่าสุดวันนี้ว่าเรื่องนี้ก็เป็นดุลพินิจของศาลที่จะพิจารณาไม่สามารถก้าวล่วงได้ก็ไม่ทราบว่าศาลจะพิจารณาอย่างไรการให้ความเห็นไปก็อาจจะถูกหรือผิดได้ไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ถ้าพูดได้ก็คือความเห็นส่วนตัว
อืมส่วนตัว
ถ้าผมผมเป็นท่านผมก็จะบอกว่าไอ้กระบวนการในในทางราชทัณฑ์มันจบแล้ว
อืม
ถ้าผมเป็นท่านนะผมก็จะพูดได้เพียงว่าอ้าวกระบวนการทางราชทัณฑ์มันจบแล้วเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าเราก็คุมถูกคุมขังอยู่ เพียงแต่ว่าเป็นการคุมขังในโรงพยาบาล
อืม
แล้วครบถ้วนแล้ว
มันมันคนละขั้นตอนกันประมาณอย่าง
<laughs> ถ้าผมเป็นเป็นท่านนะผมก็จะพูดอย่างเงี้ยว่า
อืม
กระบวนการมันจบแล้ว
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สุดแต่ดุลพินิจของศาล
นี่ค่ะซึ่งอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยก็มองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ดุลพินิจของทางศาลนะคะซึ่งตอนนี้ วันนี้เนี่ยความคืบหน้าเรื่องนี้ก็อยู่ที่ศาลนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมเราเนี่ยให้สื่อมวลชนของเราไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นนะคะก็ยังไม่ได้มีการรายงานเข้ามาเข้าใจว่าน่าจะยังไม่เรียบร้อยส่วนกรณีที่มีคนวิเคราะห์ว่าอาจจะทำให้คุณทักษิณต้องกลับไปติดคุกอีกรอบอาจารย์ชูศักดิ์ก็บอกว่าก็พูดกันไปโดยเราก็ไม่รู้ว่าศาลจะว่าอย่างไรทีมงานบอกว่ามีความเห็นคุณโลมเข้ามาใช่ไหมคะมีเสียงไหมคะหรือว่ามาหรือว่ามาเฉพาะเนื้อข่าวอ่างั้นเอื้อยขออนุญาตนะคะท่านผู้ชมเหมือนจะมีความคืบหน้าล่าสุดจากฝั่งของคุณโรมซึ่งก็เป็นฝ่ายค้านนะคะเอ่อในมุมของคุณโรมเนี่ยก็ คุณรังสิมันต์โรมจากพรรคประชาชนก็บอกว่าหลังจากที่เมื่อวานมีการประชุมแพทยสภายืนยันมติการลงโทษแพทย์จำนวนสามท่านที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณชั้นสิบสี่คุณโรมบอกว่าแพทยสภาดำเนินการถึงขั้นลงโทษหมอแล้วแต่เรื่องที่ปปชนะคะเรื่องที่ปปชกล่าวหาอธิบดีกรมราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องสิบสองรายกรณีของคุณทักษิณไปรักษาตัวนะคะ โดยมิชอบแล้วก็ให้คุณทักษิณรักษาที่โรงพยาบาลจนครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันทั้งที่ไม่เจ็บป่วยจริงเพื่อเอื้อประโยชน์ให้คุณทักษิณไม่ต้องถูกคุมขังในเรือนจำซึ่งปปชก็มีมติรับคำร้องตั้งแต่ปลายปีที่แล้วและให้กรรมการปปชทั้งคณะเป็นองค์คณะไต่สวนจนตอนนี้ผ่านครึ่งปีแล้วของปีหกแปดไปแล้วเรื่องกลับไม่คืบหน้าปปชควรเรียกพยานหลักฐานจากแพทยสภามาประกอบสำนวนไต่สวนของตัวเองเร่งสอบเรื่องนี้และควรสอบนางสาวแพทองธารชินวัตรซึ่งก็เป็นบุตรสาวและเป็นหนึ่งในสิบคนที่เข้าเยี่ยมคุณทักษิณโรงพยาบาลตำรวจในฐานะพยานด้วยอันนี้ก็ในมุมมองของคุณโรมที่มองไปถึงปปชก็ควรจะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้นั่นเองนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีแปดร้อยกว่าท่านนะคะอันนี้อาจารย์ชูศักดิ์ผ่านไปแล้วเนาะพยายามว่าจะหา movement ในเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้ามีอะไรเข้ามาคงจะได้รายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะคะแต่วันนี้คุณทักษิณเนี่ยอย่างที่เอื้อยรายงานไปว่าคุณทักษิณไม่ได้มาที่ศาลส่งตัวแทนมาก็คือทนายวิญญัติชาติมนตรีนะคะทีนี้เนี่ยดูความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณกันหน่อยนะดูเหมือนว่าเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะช่วงค่ำที่ผ่านมาคุณทักษิณอยู่ที่ไหนคะ อันนี้ รถคุณทักษิณ รถหรูของคุณทักษิณค่ะท่านผู้ชม นะคะรถหรูจอดอยู่ตรงนี้แล้วเจ้าตัวอยู่ไหนคะ อ๋อทักษิณอยู่ไทยไปทานมื้อเย็นร้านดังย่านท่าเตียนอืมนี่นะคะ เอาให้สยบข่าวกันไปเลยยังอยู่ไทยค่ะนี่นะคะไปรับประทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านท่าเตียนกรุงเทพนะคะเห็นรถแล้วนะคะเห็นรถแล้วนะคะ เอ่ออันนี้เมื่อวานนี้เนาะแล้วเมื่อเช้าล่ะ ท่านคงไม่นั่งอยู่ที่นั่นจนถึงเช้าเนาะท่านผู้ชมเนาะทานข้าวก็ต้องกลับบ้านบ้านท่านอยู่ที่ไหนจันทร์ส่องล่านะคะอันนี้เฉพาะประตูบ้านเนาะ ประตูบ้านนะคะบ้านเลขที่อะไร สี่เจ็ดสองดิฉันก็อ่านเลขที่บ้านไปเท่านั้นละค่ะสี่เจ็ดสองนะคะ เห็นบอกว่าจันทร์ส่องล่าเงียบเหงาไร้ความเคลื่อนไหวนะคะหลังจากที่วันนี้ศาลมีการนัดไต่สวนคดีรักษาตัวชั้นสิบสี่ของคุณทักษิณนะคะอย่างที่รายงานกันไปสื่อเนี่ยก็ไปดูบรรยากาศที่หน้าบ้านจันทร์ส่องล่าแถวจรัญสนิทวงศ์ก็เป็นบ้านพักของคุณทักษิณไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆค่ะเป็นพิเศษบรรยากาศก็เรียกว่าเงียบสงบทั่วไปนะคะสื่อก็ไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ มีเพียงแค่ตำรวจที่ตรวจความเรียบร้อยในช่วงเช้าตามปกติค่ะอ่ะก็เรียกว่าเป็น movement เรื่องที่ประชาชนก็ให้ความสนใจอยู่พอสมควรแล้วก็ ก็ยังไม่มีรายงานเกี่ยวกับคุณทักษิณมาด้วยนะคะ เมื่อคืนเห็นรถนะคะแถวท่าเตียนไปทานอาหารส่วนช่วงเช้าบ้านพักของท่านก็เงียบสงบนะคะไม่มีอะไรนะคะ ต่อมาย้อนไปเมื่อวานนี้หน่อยต่อเนื่องหลังจากที่มีการประชุมแพทยสภาใช่ไหมคะวันนี้ คุณหมอประพลตั้งศรีเกียรติกุลซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภามีการออกแถลงการสนับสนุนมติของคณะกรรมการแพทยสภานะคะภายหลังจากที่ประชุมแพทยสภามีมติยืนยันบทลงโทษทางจริยธรรมต่อแพทย์สามท่านที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาผู้ต้องขังณโรงพยาบาลตำรวจแถลงการบอกว่าถึงมติของกรรมการแพทยสภาเมื่อวานนี้ที่ลงคะแนนเสียงมากกว่า หกสิบ เสียงจากคนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งหมด หกสิบแปด คนหรือว่าเกินกว่า สองใน สาม ตามที่กฎหมายกำหนดเพื่อยืนยันตามมติเดิมก็ส่งผลให้การยับยั้งมติของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะสภานายกพิเศษแห่งแพทยสภาเป็นอันสิ้นผลไปในฐานะประธานกรรมาธิการสาธารณสุขวุฒิสภานายแพทย์ประพลก็แสดงความชื่นชมการดำเนินงานของแพทยสภาในฐานะองค์กรวิชาชีพทางการแพทย์สูงสุดของประเทศที่ยึดหลักในจริยธรรมมาตรฐานวิชาชีพและความเที่ยงธรรมโดยไม่หวั่นต่อแรงกดดันทางการเมือง วุฒิสภามีบทบาทสำคัญในการกำกับตรวจสอบมาตรฐานด้านสาธารณสุขการกระทำของแพทยสภาครั้งนี้จึงไม่เป็นเพียงการรักษามาตรฐานทางวิชาชีพแต่ยังเป็นการสื่อสารอย่างชัดเจนต่อสังคมไทยว่าไม่มีใครอยู่เหนือจริยธรรมและไม่มีใครควรใช้อำนาจเพื่อแทรกแซงความยุติธรรมประโยคนี้ล่ะค่ะในแถลงการที่สำคัญนะคะนี่นะคะความเคลื่อนไหวก็ประมาณนี้อ่ะอ๋อมีอีกมีมีมีอาจารย์สมชัยใช่ไหมอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรซึ่งเป็นอดีตกกตอาจารย์โพสต์ เฟซบุ๊ก ถึงเรื่องเมื่อวานนะคะว่าหนึ่งโทษตักเตือนเป็นการตักเตือนว่าสิ่งที่ทำนั้นผิดอย่าได้ทำอีกแต่ยังสามารถประกอบวิชาชีพแพทย์ได้ตามปกติเพียงแต่จะถูกบันทึกไว้ในประวัติรับราชการว่าเคยมีความบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่แต่ไม่ใช่เรื่องร้ายแรง สอง โทษพักใบอนุญาตก็มีกำหนดเช่น สาม เดือน หก เดือนช่วงเวลานี้ก็ไม่สามารถประกอบวิชาชีพแพทย์ได้ ข้อที่สามอาจารย์บอกว่าแพทย์ที่ถูกพักใบประกอบวิชาชีพหากปัจจุบันเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลก็ยังทำหน้าที่บริหารและรับเงินเดือนได้ตามปกติ สี่ แพทย์ที่ถูกพักใบอนุญาตและปัจจุบันเป็นตำแหน่งอื่นเช่นเป็นผู้ช่วยผบตรเป็นกรรมการรัฐวิสาหกิจก็ยังสามารถทำหน้าที่ดังกล่าวรับเงินเดือนเบี้ยประชุมสิทธิประโยชน์ได้ ข้อที่ห้าทั้งหมดคือการลงโทษโดยใช้คำสั่งปกครองของแพทยสภาซึ่งสามารถร้องอุทธรณ์ต่อศาลปกครองได้ภายในกรอบสามสิบวันและข้อที่หกโทษทางอาญาอาจยังไม่จบเนื่องจากทุกคนเป็นข้าราชการประมาณนี้นะคะอาจารย์ก็พูดถึงมติการลงโทษแพทยสภาก็จะมีในส่วนที่อ่านอย่างเช่นอาจจะตรวจโรคเยี่ยมไข้ไม่ได้นะคะแล้วก็ในผลทางด้านอื่นๆด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ